สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่าเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็เกี่ยวกับไฟส่องสว่างด้านหน้านะครับผม อย่างที่ผมบอกไปหลาย ๆ คลิปแล้วนะว่าผมได้เปลี่ยนมาใช้นิส เอ้ยไม่ใช่นิสสัน ผมได้เปลี่ยนมาใช้ Suzuki Ertiga นะครับ ซึ่งไฟหน้ามันเนี่ยอืม ไม่รู้ว่าด้วยอายุของมันที่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้ว หรือว่าไฟหน้ามันก็ไม่ได้สว่างตั้งแต่แรกแล้วนะ ผมรู้สึกว่าผมส่องไปข้างหน้าแล้วผมไม่ค่อยมองเห็นอะไรเลยนะ ทั้งทั้งที่ฟิล์มหน้ารถผมเองก็แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เองใช่ไหม ผมว่ามันน่าจะมีปัญหาที่หลอดไฟนี่แหละ ครั้นผมจะไปเอาหลอดไฟตัวมินิโปรเจคเตอร์จากคันเก่ามาใส่ มันก็มีปัญหาตรงที่ว่า Suzuki Ertiga รุ่นนี้เนี่ย มันเป็นหลอดแบบ H4 เหมือนกันใช่ไหมครับ แต่มันดันมีหมวกเขาเรียกว่าหมวกหมวกบังหลอดเนี่ย ติดอยู่ที่โคมเลย ซึ่งไม่สามารถจะเอาออกมาได้ ถ้าจะออกมาได้ก็คือต้องเหมือนก็ต้องถอดไอตัวฝาพลาสติกออกใช่ไหมครับ แล้วก็ถึงเอาออกมา แต่ผมคงไม่อยากจะทำถึงกันขนาดนั้น ถ้าเกิดเอาพลาสติก กรอบไฟหน้าออกมาได้เนี่ยผมว่าผมก็เปลี่ยนโปรเจคเตอร์เลยดีกว่า ผมก็เลยคิดว่าเออ ถ้าจะเปลี่ยนทั้งทีเนี่ย เดี๋ยว ลองเป็น แอล อี ดี ดีกว่า เพราะว่าจะไปพวกเออเขาเรียกว่าอะไรนะซีนอนหรืออะไรผมว่ามันก็ อืม ไม่ work ละ สมัยนี้มันก็ต้องเป็น แอล อี ดี อย่างน้อยดีกว่าเนาะ มันก็มีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับ ผมก็ขอเริ่มที่ตัว ราคาแบบกลางๆแล้วกัน ไม่แพงจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ถูกมากจนเกินไป ในความคิดผมเองนะ ผมก็เลยไป search หาข้อมูลว่าเออผมจะใช้ตัวไหนอะไรยังไงดี ก็เลยไปติดใจยี่ห้อหนึ่งนะครับ ผมว่าผมก็เห็นในแอปสีส้มสีฟ้ามาบ่อยละ ยี่ห้ออะไรนะชื่ออะไรนะนบ Novsight มั้งหรืออะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ก็เป็น แอล อี ดี จากจีนนี่แหละ ดูราคาแล้วก็ไม่ถึงพันแล้วก็ไม่ได้แบบถูกมากจนเกินไปอะไรอย่างนี้นะ แสงเป็นไงผมก็ยังไม่เคยรู้เหมือนกัน ผมก็ไม่ไม่ไม่สามารถบอกได้จนจนเนี่ยอะมาซื้อแล้วก็เดี๋ยวมาลองรีวิวให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่านะเผื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับผม จะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามชมกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
อ่า นี่คือตัว แอล อี ดี ที่ผมว่านะครับ เนี่ยผมอ่านถูกหรือเปล่าในยี่ห้อเลย Novsight โอ้ย อ่ะ ช่างมันเถอะ มันจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะ ตัวสเปคของมันเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะครับ แต่ดูรูปร่างกล่องที่ผมได้มาแล้วกัน คือได้มาทีแรกก็แอบตกใจนะว่า อุ้ยมันเล็กมากเลยดูสิ มันประมาณแบบฝ่ามือนึงเองนะ แต่ดูแล้วดูลักษณะแพ็กเกจก็ถือว่าใช้ได้นะ เป็นหลอดแบบ H สี่ นะครับผม อ่า เดี๋ยวตัวสเปคเราค่อย ผมค่อยขึ้นรายละเอียดให้นะ อ่า เดี๋ยว อันนี้ผมแกะพลาสติกมันแล้วรอบนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะตัวตัวข้างหน้าของเขาให้ดู อ่า ตัวข้างหน้านะครับ มันก็จะเป็นเหมือนเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็จะมีตัว อึ๊บ อืม อ่า นี่ กระดาษแข็งดีใช้ได้ ไม่เกี่ยว อ่า โอเค เขาก็จะมีตัวแมนนวลมาให้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ วิธีการติดตั้ง วิธีการใส่นะครับ อ่า ข้างหลังก็ไม่มีอะไรเลย คือเอาง่ายๆผมว่าถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนหลอดไฟเป็นเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถ อ่า เปลี่ยนตัวนี้ได้ไม่ยากเย็นนะครับ อ่า นี่เขาจะ อ๋อ เขาจะเหมือนเป็นคู่มือแบบแมนนวลรวมๆเลยนะครับ ว่า เอ่อ หลอด H สี่ สเปคเป็นไง เอช แปด เอช สิบเอ็ด อะไรประมาณไหนนะ อ่า นี่ให้ดูสเปคของเขาคร่าวๆนะครับ จะเป็นแสงสีขาวนะ แล้วก็ อ่า นี่ waterproof อะไรต่างๆ ไฟ หกพันห้าร้อย เค ก็จะวางแสงสีขาวๆหน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน นี่เขาก็จะแยกออกเป็นสองกล่องนะครับ เดี๋ยวแกะแกะมาให้ดูกล่องนึงก่อน ปึ๊บ เปิดมาแล้วนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เขาก็จะมีตัวฟองน้ำกันหลอดนะครับ อ่า นี่ body น่าจะเป็นอลูมิเนียม แล้วก็มีพัดลมไฟฟ้า ในการแบบระบายความร้อนตามสูตรนะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูหลอดออกมาก่อนนี่ นี่ตัวหลอดนะครับ นี่ Novsight คือก่อนหน้านี้ชอบอ่านเป็นยี่ห้อเลยนะ Nova Sight มั้ง แต่พอมาดูดีๆ เอ้า มันไม่มีตัว A ข้างหลังนี่หว่า อ่ะ นี่ครับ โอเค ไม่ใช่ปัญหา ก็งานก็ถือว่าดีเลยนะ ในความคิดผมทำส่งทำสีอะไรต่างๆ แต่อันนี้แอบ แอบ แอบ แอบงงว่า เอ่อ ยึดแล้วทำไมน็อตมันยังเห็นอยู่ข้างนอกวะ อีกข้างเป็นป่ะ เป็นเหมือนกัน เออ ไม่เข้าใจเขา แล้วก็จะมีป้ายคำเตือนนะครับผม นี่เห็นไหม เป็นสำหรับหลอด เอช สี่ นะครับ อ่าฮะ ก็บอกไว้ว่าตอนเปลี่ยนเนี่ย อย่าไปเปิดไฟทิ้งไว้นะครับผม อ่า เราก็ต้องปิดไฟก่อน วัสดุอะไรต่างๆ ใช้ได้เลยนะ เออ ใช้ได้ ใช้ได้จริงๆ ดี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  อ่า นี่นะครับผม
เขาเหมือนกับว่ามีมีเหมือนกับเป็น คิว อาร์ โค้ดให้นะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาหรืออะไรต่างๆนานานะ อ่าโอเค รูปร่างหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่ได้ก็ประมาณนี้อ่า เดี๋ยวรู้สึกตรงนี้น่าจะถอดได้นะ เดี๋ยวผมขอถอดดูก่อนอ่า ถอดได้จริงๆด้วย เดี๋ยวถอดให้ดู ก็บิดไปทางซ้ายนะครับ ปึ๊บนี่มือเดียวปิด โอเค ปิดเสร็จปุ๊บอ่าตัวนี้เบ้า ก็ออกมาได้ ซึ่งมันเป็นพลาสติก ซึ่งตอนแรกนึกว่าจะเป็นอลูมิเนียมนะอ่าแล้วก็จะเป็นตัวหลอด ก็ถ้าที่ดูในคู่มือเมื่อกี้นะครับ ก็คือเขาให้ถอดตัวนี้ก่อน แล้วก็ใส่นี่เข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็ค่อยเอา เออ ยังไงวะ เออ ไม่รู้เหมือนกันวะอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวลอง ลอง ลองใส่จริงดู เดี๋ยวคงจะรู้กันว่ามันเป็นยังไงนะ อ่ะ มันจะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวขอใส่กลับคืนเข้าไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปดูตอน ติดตั้งกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ รถรุ่นนี้นะ เห็นไหม มันจะมีเหมือนหมวก หมวกหลอดบังอยู่ ซึ่งเอาออกไม่น่าจะง่ายจากข้างหลังเลยนะ ดูแล้วว่า เอาออกแล้วเดี๋ยวกลัวมีปัญหาจังเลย ไม่รู้ออก อ๋อ ไม่ได้สิ ออกได้ไง เพราะมันติดโคมอะเนาะ ต้องรื้อตัวฝาพลาสติกออกนะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูตอน ติดตั้ง หลอดกันดีกว่าว่าทำยังไงนะครับ ผมว่าไม่น่ายากนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เขามีบอกไว้ว่า อ่า อันนี้หลอดต้องอยู่ด้านบนนะ เราก็ใส่เข้าไป ถ้าตรงนี้มันไม่ ถ้าตรงนี้มันไม่ตรงนะครับ เพื่อนๆสามารถถอดออกมาเปลี่ยนด้านได้นะครับ อันนี้ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มองไม่ค่อยเห็น <laughs> เพราะว่ามันอยู่ข้างในเนาะ โอเค อ่า เดี๋ยวลองเปิดไฟดูซิ ในเวลาแบบโอเคอย่างนี้ อืม โอ้ แสงพุ่งดี แสงพุ่งดี อืม อ่า เดี๋ยวลอง ลองตอนคืนกันอีกที เดี๋ยวมาดูแสงตอนคืนอีกทีดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแสงจากไฟ แอล อี ดี ที่เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ อ่า นี่ นี่ไฟหรี่นะ อ่า นี่ไฟ ไฟต่ำละ อ่า แสงที่ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้อยู่ในซอยก็เลย มันจะเขาเรียกว่าแสงมันจะดูแบบ โอเค มันก็พอดีซอยอะเนาะ ด้านข้างก็พอเห็นเป็นเส้นบ้าง ข้างหน้าก็เห็นเส้นคัตออฟเล็กๆนะครับ แต่ไม่ได้คมเลย อย่าไปคาดหวังมันจะคมกริบ ไม่คมเลยครับ เทียบกับมินิโปรเจคเตอร์ มินิโปรเจคเตอร์เห็นเส้นคัตออฟคมกว่าเยอะเลยนะครับผม แสงมันก็จะออกแบบแนวแบบฟุ้งๆกระจายไปด้านข้างนะครับ แต่สว่างกว่าหลอดเดิมหลายเท่าเลยนะ แต่อย่างที่บอกไปหลอดเดิมผมน่าจะหลายปีมาแล้วล่ะนะ อ่า นี่เห็นไหมดูข้างหน้านะครับ อ่า เห็นไหม อ่า นี่คือเส้นคัตออฟของเขานะครับผม ไม่ได้ตั้งไฟหน้าเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็เห็นสว่างทั่วซอยดี แสงพุ่งไปข้างหน้าดี อ่า เดี๋ยวไปดูออกนอกถนนกันว่าเป็นยังไง อ่ะ กำลังออกนอกถนนนะครับผม ไฟถนนก็อย่างที่เห็น ไม่มีเลย ช่วงนี้ไม่มีเลย อ่า สว่างนะ ถือว่าสว่างดีเลยล่ะ ข้าง ข้างหน้าเริ่มมีไฟสองข้างทางละ ก็สู้สู้แสงข้างทาง สู้แสงไฟข้างทางได้นะครับผม ไม่แย่ไม่แย่ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งในราคาของเขาอืม แต่พอเจอแสงสีเหลืองเข้าไปก็กลืนเหมือนกันนะ พูดถึง อ่า อ่า จะประมาณนี้ อ่ะ หลายคนคงสงสัยว่า เออ ถ้าแบบเนี้ย เจอพวกฝนตก หรือเจอหมอกหนาๆเป็นยังไง บอกเลยนะครับว่า ก็ระดับมันแค่แบบพอใช้ได้อะมันคงแบบโห คงไม่ได้สู้แสง
อะไรขนาดนั้นนะครับ เจอเม็ดฝนเจอฝุ่นหมอกหนาๆผมว่ามันก็อาจจะ ไม่ได้เห็นชัดเคลียร์อะไรขนาดนั้นนะ มันสู้พวกลำแสงที่พวกมาจากโคมโปรเจคเตอร์ไม่ได้หรอก พวกนั้นมันแสงก็จะพุ่งไปข้างหน้า แล้วก็ตัวนี้เองก็แสงสีขาว หกพันห้าร้อย เค ก็ ถือว่าเป็นระดับที่พอใช้งานได้ แล้วก็ไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับผม ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวจะ ไปสรุปตอนท้ายอีกทีเรื่องราคาแล้วก็ รายละเอียดต่างๆอีกทีนะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็เสร็จสิ้นกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการติดตั้งและรีวิวไฟหน้ายี่ห้อ Novsight มั้ง หวังว่าคง เรียกถูกนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผมใส่กับหลอดขั้ว H สี่ นะครับ ผมก็ซื้อมาจากในเว็บ Shopee นี่แหละนะ ราคานะครับผมเมื่อหักนู่นหักนี่รวมค่าส่งต่างๆนะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่ บาทนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ให้ ใน description หรือไม่ก็ในคอมเมนต์อีกทีแล้วกันนะครับผม ก็สนใจยังไง ก็ลองไปกดซื้อกันได้นะ ส่วนตัวผมก็ว่าไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไงดีนะ ไม่ได้แบบว้าวอะไรขนาดนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าเคยใช้เป็นลักษณะเหมือนพวกมินิโปรเจคเตอร์เนี่ยผมว่าแสงมันคมกว่านะ อย่างที่ผมบอกไปใน รถอย่างเอ่อ Suzuki Ertiga เนี่ย หลอดมันดันมีเหมือนมีหมวก อยู่ฝังอยู่ในโคมใช่ไหมถ้าเกิดจะเอาออกมามันก็ต้องเหมือนกับว่าต้องถอดฝาพลาสติกออกแล้วก็เอาโคมอะไรออกมาวุ่นวายมากเลย เราผมก็เลยต้องแบบ ซื้อเป็นหลอดแบบลักษณะ แอล อี ดี อย่างนี้นะ ไม่งั้นนะผมก็เอาตัวมินิโปรเจคเตอร์จากคันเก่ามาใส่ละ ไม่งั้นโอ้โหแสงออกมาสวยคมเลยอันนี้มันไม่ค่อยคมเท่าไหร่มันก็ได้แค่ความสว่างอะนะ ส่วนตอนกลางคืนวิ่งก็มันก็กลืนไปกับแสงถนนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยถ้าเกิดเจอฝนผมว่าก็คงกลืนเหมือนกันนะ มันก็ได้ในเฉพาะที่ว่าสว่างกว่าหลอดเดิมแล้วกันอ่ะพูดอย่างนี้แล้วก็ทำให้ โคมไฟของเราเนี่ยมันไม่ไม่ร้อนมากนะครับผมมันก็ช่วยถนอมโคมไฟหน้ารถของเราได้อีกทางหนึ่งนะครับถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นหลอดพวก แอล อี ดี อ่ะประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับผม หวังว่าคลิปวันนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเรามาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ